ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้น อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัมเบปูเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงบริบูรณ์ จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา เหมือนดังพระจันทร์วันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว